ลุยครับโอ้ยอ่อมรวม ว้ามันจะแสบไปวะคั่วตับ นี่ เสือร้องไห้ก็มีนะ ติดๆเลย แซ่บครับ นี่ ย่างเสือ โอ้ย ร้านนี้เด็ดสุดเด็ดมาก ร้านที่คนไม่ค่อยรู้จักแต่ว่าอาหารรสชาติโคตรเด็ด
หันหน้ามาครับ หันหน้ามาครับ
มา อร่อยมาก ว้ายอ่อม ได้ยินเสียงไหมครับ มันเด็ดมาก
นั่งลงนั่งลงครับ นี่ครับ
โอ้โหร้อน อ๋อ บอกเลยว่าอร่อยมากครับ โอ้เป็นเลือดแปลงที่อร่อยมากๆนี่ครับ ไส้กรอกเลือด เครื่องเน้นๆแบบว่า เด็ดๆเลยฮะ ต้องมีพริกครับต้องมีพริก ลุยครับผม โคตรเด็ดโคตรเด็ด เด็ดมาก น่าทานมากครับบอกเลย ใครที่ชอบเลือดแปลงนะครับต้องมานะครับอุบลไม่มีที่ไหนให้กินเลยนะครับ คือแต่ก่อนถ้ากินเลือดแปลงเนี่ยคิดถึงแต่นครพนมแต่ก่อน อุบลเนี่ยหากินยากครับ นี่เสร็จแล้วนะครับ